สวัสดีครับทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ เกมนี้เราจะไปเจอตัวอะไรก็รับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนเข้าไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน เรามาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ โอเค เริ่มเกม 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 ซ่อมเครื่องก่อนเลย โอ้โหเจอตัวนี้เลยเหรอ ตัวอ้วกว่ะ มาแล้ว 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 ย้ายเครื่อง <laughs> ย้ายเครื่องก่อนเลย ไปแล้วหนึ่ง เพื่อน ไปแล้วหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว อู้เฉียว ตามเราไหมไม่ตามนะ ตามว่ะ หันกลับมาว่ะ ช่วยไม่ได้ว่ะ ไป ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยติด อู้ อุ๊ยโดน โดนแล้ว ไป ทัน ไม่ทัน โอ้โห เสียดายเสียดาย กลับมา มีบอลโล่ไหมอ่ะ โอเค มีบอลโล่นะ มันจะเล่นเรา อ้วกใส่ อ้วกใส่ แล้วเราก็โดนอีกแล้ว <laughs> แล้วทำไม มันไม่แฟนตัวนั้น ทำไมต้องมาแฟนเรา โอ้ย โอ้ย ตาย ตายแน่ๆ กลับมาอีกอะ โอเค ก็ล้าง ต้องล้างแล้วแหละ โอเค ล้าง เครื่อง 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 ไม่ใช่ อย่าบอกนะ เครื่องอยู่ฝั่งโน้นหมดเลย โอเค มีคนซ่อมอยู่ โอเค เรียกนะ ช่วยดิ ไม่ช่วยได้ไงเพื่อน เราเพื่อนกันนะครับ เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันดิครับ ซ่อมเครื่องต่อ โอเค เหลือเครื่องเดียว ซ่อมได้ ซ่อมได้ ไปแล้วหนึ่ง เครื่องนี้จะเสร็จเฮ้ย เครื่องนี้ดิ เครื่องนี้สิครับ รออะไรล่ะรอให้มันมาฆ่าเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งมา เฮ้ยช่วยแบบนี้แหละ เพื่อน โอเคมันตามเพื่อนว่ะ ก็เปิดประตูสิครับ เปิดประตูสิครับ รออะไรล่ะ เอาดิเอาดิ เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นด้วย เปิดเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าตายอย่างเพื่อนคนนี้ ใจเย็น ใจเย็นเย็น โอเคไปช่วยบล็อกได้นะ ไป โดดข้ามเร็ว ตายยากโอ้โห โอ้โห รอเฉย โอเคครับกลับมาอยู่กันตาที่2ของคลิปนี้นะครับ เอ้า มาถึงก็เริ่มเครื่องเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้เอาบอลโล่มานะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดแล้ว เพื่อนโดน นั่นไง ว่าแล้ว ไม่พลาดแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้ว อู้ อู้ อู้โดน ไปแล้ว ฮู้ฮู้ ยังรอดอยู่ โดด เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห เมื่อกี้นี้เพื่อนใช้โปรเหรอวะ วาร์ปด้วย แบบนี้ก็โดนดึงหลังดิเพื่อน เล่นแบบนี้ โอเค มีคนช่วยนะ ไปทางนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราต้องซ่อมของเราก่อน ซ่อมหน่อยเพื่อน ถูกแขวนสอง ขอบคุณครับ ช่วยไงวะเนี่ย ตอนนี้ยากว่ะ เฮ้ย มันมาวะ มันเห็นแล้ว โอเค เดี๋ยวให้ผู้หญิงไปช่วยนะ มันไม่ตามว่ะ มันเฝ้าว่ะ โอเค มันตามตัวนู้น แย่ว่ะ แย่ว่ะ ตานี้แย่ว่ะ แย่จังเลย ซ่อมตัวเองก่อน ช่วยไงวะเนี่ย โดนอีกอะ โอเค เราช่วยตัวนี้ได้ เรามาช่วยแล้วเพื่อน ไป ไปก่อน มันเห็นเรานะ โอ้ย ต้องเล่นในบ้านหรือเปล่า อุ้ยมีถึงไม้ ด้านนี้โคตรเครียดเลย โดนแฟนจ้องแล้วอะ ไป เอา ซ่อมก่อนซ่อมก่อน อย่าวิ่งตามสบายเลยเพื่อน เอ้ย แอบ <laughs> ไปไปไปก่อนไป เอาดิ เอาดิ เนียน เอาดิ ในตู้นั่งขึ้นตู้บนเอาดิ <laughs> ไม่ช่วยด้วย ช่วยไม่ได้แน่ๆ โดนแฟนอยู่แน่ ทางนู้ นู้นนะ เฮ้ยมันมา วู้ฮู้ไม่เห็น วู้ฮู้ไม่เห็นเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็น เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ยทุกคน อย่านะ อย่านะ เฮ้ยมันไม่เห็น เฮ้ย จริงดิ รอดได้ไงวะ แอบตู้อีกแล้ว โอเค โอเคช่วยได้นะ จะพยายามช่วยนะ ช่วยได้ช่วยได้ เข้าตู้ <laughs> มันมา อย่านะ อย่าเปิดตู้นะ โอเคไม่เปิด ไปแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไกลมาก ไปก่อน อย่านะ เฮ้ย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  ชิบหายแล้วมันเปิดตู้เฮ้ย ไอ้ชิบหายโอ้โห โอ้ยไปก่อน ไปก่อนนะน้องนะ <laughs> เปิดตู้จนได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับทุกคน